ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ บ่ายนี้นะคะเขานะคะคิดถึงคุณไหม และฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะ เริ่มกันเลย บ่ายนี้เขาคิดถึงคุณไหม ไพ่ใบแรกนะคะ ได้10ไม้เท้า งานเยอะนะคะ ช่วงนี้ไม่เขาก็คุณนะคะ แทบจะไม่มีเวลาว่างเลย แทบจะไม่มีเวลามาหากันเลยด้วยซ้ำนะคะ เขาเองก็เฝ้ารอนะคะ จังหวะเวลาว่าง จังหวะที่จะได้เจอคุณ ได้พูดคุยกับคุณ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง แต่มันเป็นความคิดถึงแบบเศร้าๆ คิดถึงแบบเสียดายนะคะ เสียใจ แสดงว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีประเด็น มีปัญหากันนะคะ น่าจะเข้าใจผิดกัน หรือว่าเขาเองอาจจะทำพลาดอะไรบางอย่างกับคุณไป ทำให้เกิดความเสียใจนะคะ และเขาเองก็รู้สึกผิดอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็แสนดี อ่อนโยนกับเขามากๆ แต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย คุณเองอาจจะนิ่งไป อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีความแบบใส่ใจ หรือว่าไม่ได้แสดงออกเหมือนที่เคยเป็นนะคะ เขาเองเนี่ย ชอบเวลาที่คุณยิ้ม ชอบเวลาที่คุณมีความสุขนะ คุณเป็นคนมีเพื่อน มีสังคม หรือเขาชอบเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนๆ ชอบที่คุณมีความสนุกสนานนะคะ เห็นรอยยิ้มของคุณอ่ะมันมีพลัง มีกำลังใจ เขาก็อยากให้คุณอ่ะมีโมเมนต์แบบนั้น หรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน เคยมีโมเมนต์แห่งความรักนะคะ และตอนเนี้ยโมเมนต์นั้นมันหายไป เพราะว่าเขาเองอาจจะหนึ่ง ไม่มีเวลาทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน ไม่ตรงกันทำให้ห่างเหินกัน หรืออาจจะมีประเด็นทะเลาะกันทำให้ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะหยุดชะงักไปด้วยเหตุปัจจัยหลายๆเรื่องนะคะ พอทีนี้เขาก็เลยรู้สึกเสียดาย มันเป็นอารมณ์ของความคิดถึงแบบเงียบๆ คิดถึงอยู่แบบนิ่งๆ คนเดียวไม่สามารถที่จะบอกใครได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าณช่วงเนี้ยบ่ายเนี้ยนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงคุณ แต่มันความคิดถึงที่แบบรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกโหยหานะคะ รู้สึกเสียดาย อยากทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะคะ เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนธาตุ ดินนะคะ กันพฤษภมังกร มีพลังงานของเลข7 ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเลข3นะคะ แล้วก็มีเลข5นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีเลข10นะ พลังงานที่เห็น เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาฝากข้อความมาบอกคุณอะไรนะคะ ตอนบ่ายๆแบบนี้นะคะ ข้อความที่เขาจะฝากบอกคุณคือ ฉันน่ะกำลังพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือแก้ตัวในสิ่งที่เคยทำผิด เคยทำไม่ดีกับเธอ เคยทำให้เธอรู้สึกเสียใจ แล้วก็การเดินทางที่เราเองเนี่ยมันอาจจะเดินทางไปด้วยกันไม่ได้นะตอนนี้มีประเด็น มีปัญหา มีความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่เป็นเหมือนเดิม ฉันก็เลยอยากให้เธอรู้ว่า ฉันก็เข้าใจนะว่าเธอเองก็อายุเยอะแล้ว แล้วเธอคิดว่ามันถึงวัยเหมาะแล้วที่ควรจะมีความรักดีๆ ซึ่งฉันเองก็อาจจะทำให้โอกาส ที่เคยมีความรักดีๆเนี่ยมันหายไป ฉันรู้ว่าฉันเองก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ทำอะไรก็ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยมีเหตุผลหรือว่าอาจจะยังมีความเป็นเด็ก เราอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของอายุด้วย มันทำให้เราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกัน จริงๆฉันอยากเป็นแฟนกับเธอนะ หรือถ้าเราเป็นแฟนกันอยู่แล้วเรามีเหตุ มีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกัน ฉันเองก็ยังอยากปรับความเข้าใจกับเธอ เพราะฉันเชื่อว่าลึกๆแล้วเราคงจะเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคนที่โชคชะตานำพามาให้เจอ เพียงแต่ตอนนี้เราต้องเปิดใจคุยกัน ฉันก็ยังหาจังหวะในการที่จะเปิดใจคุยกับเธอหรือรอให้เธอเปิดใจ เพราะว่าเธออาจจะรู้สึกไม่ดีหรือยังโกรธอยู่หรือยังเสียใจอยู่ ฉันก็อยากจะบอกเธอว่าฉันขอโทษนะ ฉันน่ะส่งเพลงรักให้เธอแต่งเพลงรักให้เธอหรือเล่นดนตรีเพลงรักให้เธอเนี่ยช่วงนี้คือหมายถึงเธอต้องการจะสื่อถึงเธอนะ เธอยังคงเป็นที่รักของฉันเสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือตอนไหนจบเถอะปัญหาที่เราทะเลาะกันหรือเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันกลับมาคืนดีกันกลับมาเคลียร์กันเถอะฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยและเธอท้อแท้กับความเป็นฉันแต่ฉันเองเนี่ยก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองฉันอยู่โดยที่ไม่มีเธอไม่ได้หรอก เธอรู้ไหมว่าฉันคลั่งรักเธอมากขนาดไหน แม้จะไม่ค่อยมีเวลาก็ตาม แต่เธอเก่งจังนะ เธอดูเข้มแข็ง เธอดูไม่รู้สึกอะไร หรือเธอดูไม่แสดงอะไรออกมาเลย ทั้งที่ฉันเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ฉันน่ะก็เลยแบบทำได้แค่แอบมองเธอไปวันๆ เพราะไม่รู้ว่าจะแก้สถานการณ์แบบไหนดี แค่เธอพูดว่าไม่รักหรือเธอทำเหมือนไม่รักก็ใจมันก็จะขาดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าเป็นแบบนี้เลย ฉันก็พยายามส่องดูเธอบ่อยๆว่ามันจะมีจังหวะไหนที่จะสามารถคืนดีหรือทำให้เราปรับความเข้าใจได้ รู้ว่าเธออยากพัก รู้ว่าเธอเหนื่อย แต่ว่ามันพักนานเกินไปใจคอฉันก็ไม่ดี ทั้งหมดอะฉันผิดเอง ทุกสิ่งทุกอย่างฉันยอมรับผิด แล้วก็หวังว่าเธอเองจะเปิดใจ แล้วก็ให้โอกาสในการที่จะมาเคลียร์ปรับความเข้าใจกัน เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะ ฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนผิดเอง ยอมรับทั้งหมดเลย ยอมรับแต่โดยดี แล้วก็หวังว่าเธอจะให้โอกาส นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีเมษค่ะ ราศีกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ราศีกรกฎค่ะ มือก็จะสั่นๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ นามแฝง Facebook IG ของเขา หรือว่าของคุณนะคะ จะมีตัวอะไรบ้าง ตัวอักษรนะคะ จะมีตัว J นะคะ ตัว W หรือตัว M นะคะ มีตัว I มีตัว G มีตัว S มีตัว D มีตัว J นะคะ มีตัว V มีตัว S นะคะ วันจะเป็นวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันศุกร์ วันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครนะคะ อยากสนับสนุนช่องด้วยการกดสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมบุญนะคะ แจกก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยววันที่ 28 นะคะ ก็จะมีการแจกขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย